นี่นะครับนี่ก็ วัดอะไรเนาะนะครับ วัดไหนเดี๋ยว นี่ก็เดินเนาะ เดินมา ไกลแล้วนะครับนี่นะครับนะ แล้วมีอะไรกันเนาะนะครับนะ มาจนสุดนี่ก็ เจอห้องน้ำ เดี๋ยวดูก่อน ไอ้ อ๋อนี่สะพานแล้วนี่ เฮ้ย แล้วไอ้ เจดีย์อยู่ไหนตามหา คลิปนี้เขาตามหาเจดีย์เนาะ โอ้โหนะฮะนู่นวัด ที่เราเดินมาเนาะ วัดที่เราเดินมาเนาะ อ๋อแล้วเจดีย์ เจดีย์เอียงอยู่ไหน เมื่อกี้อยู่ทางนี้เห็นมา เห็นทางนี้ เห็นอยู่ทางนี้ ทางนี้หรือเปล่านะ เดี๋ยวเดินไปอีกหน่อยนะครับนะ มันไม่เห็นเจดีย์ อ๋อนี่ไงนะครับนะเจอแล้วเจอแล้วนะครับนะ
ทำไรอยู่
เดี๋ยวท่านนะต้อง เดินไปทางนี้นะ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณ นั่งทานด้านในร่มๆเลยครับ
โอ้ยปลาหมึกนะ ปลาหมึกย่าง น่ากินมากโอ้โห โอ้ยมีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยนะครับนะนะครับ มีแต่ของน่ากินน่าทานทั้งนั้นเลยเนี่ย ตรง ที่เรามาคือจะมาดู เจดีย์นะครับนะเจดีย์ที่เอียงเนาะ นะครับ มาดู เจดีย์ เจดีย์เอียงนะอ๋อนี่ไงนะครับเจอแล้วนะครับนะ อืม คลิปนี้อาจจะยาวเนาะเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ ทำคลิปดีๆ ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะ นี่ก็คลิปจาก เสี่ยธงนะเสี่ยธงพากินพาเที่ยวนะครับนะ เราก็เข้าไปดูกันนะ คลิปนี้ก็จาก เสี่ยธงพากินพาเที่ยวนะครับนะ นะครับ เสี่ยธงก็มาถึงแล้วนะ เสี่ยธงก็มาถึงแล้วนะ เจดีย์ตรงนั้น นี่คือเจดีย์ เจดีย์นะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไป ดูคลิปฝั่งนู้นว่า ทาง ต้องพามา ถ้าไม่มาจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง นะครับ ถ้าเสียธงไม่มานะจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเลย คลิปนี้อาจจะ หมุนไปหมุนมาหน่อยนะ ลองดูนะครับ อาจจะแสงอาจจะย้อนหน่อยนะครับ กับภาพบรรยากาศ ย้อนแสงหรือเปล่า นะบรรยากาศครับ ครับ โอเคดีเนาะ โอเคครับผม ก็เสี่ยธงพากินพาเที่ยวก็จบที่อ่า เจดีย์เอียงนะครับนะที่จังหวัดนนทบุรีเกาะเกร็ดนะเกาะเกร็ดที่จังหวัดนนทบุรีนะครับวันนี้ก็เสี่ยธงพากินพาเที่ยวนะครับนะก็ขอจบคลิปนะครับนะวันนี้นะครับนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดไลค์กดติดตาม กับเสี่ยธงพากินพาเที่ยวแบบบ้านๆด้วยนะครับสวัสดีครับ